สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับทุกท่านนะครับผม เช้าวันอังคารที่ 16 เมษายน 2567 นะครับผมเวลาขณะนี้ประมาณ 7.00 น.นะครับพิกัดโคกหนองนาครูหมานฟาร์ม นะครับผม พามาชมบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับวันนี้เป็นวันหวยออกนะครับ วันที่รอคอยของ ทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านสมหวังนะครับมีโชคมีลาภใหญ่ ทุกๆคนนะครับผม เมื่อวานนี้หลังจากที่ ลงข่ายนะครับแล้วก็ หว่านแหนะครับที่บ่อนี้นะครับได้ปลาจีนไป5ตัวนะครับ แล้วก็ปลาบึก1ตัวนะครับไซส์ใหญ่นะครับไซส์ 3-5 โลเลยทีเดียว นะครับ พามาดูว่า หลังจากที่เอาขึ้นไปแล้วนี่ยังมี บุบบับบุบบับให้เห็นไหมครับนี่ยังมีเหมือนเดิมนะครับผมปลาฉลาดมากครับปลาบึกนี่ไม่ได้กินง่ายๆเลย นะครับ พันหลังก็มาด้วยนะครับพันหลังมาด้วย วันนี้ก็จะ เลี้ยงพระเพลนะครับที่วัดบ้านดูน นะครับตำบลดูนอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ทางวัด เป็นวันพระนะครับทางวัดก็ทำบุญนะครับ วันนี้จะเอาพระขึ้น นะครับผม ภารกิจวันนี้ครับ เมื่อวานก็ได้แซนด์วิชปลาไว้2จุดด้วยกันนะครับ2จุด ทำแซนด์วิชนะครับเพื่อที่จะให้ เกิดแพลงก์ต้นน้ำ เลี้ยงปลานะครับเป็นอาหารปลา เพราะว่าบ่อนี้ไม่ได้ให้หัวอาหารนะครับ บ่อนี้ก็จะ นานๆให้หัวอาหารส่วนใหญ่ปลาก็จะกิน ตะไคร่น้ำนะครับ กินแพลงก์ต้นพืชกินหญ้า เป็นอาหาร นะครับเป็นปลากินพืชครับ ทำไว้2จุดนะครับก็จะเหลืออีก2จุดนะครับหัวท้าย ยังเหลืออีก2จุดยังไม่ได้ทำนะครับ ตอนเช้าก็เติมน้ำบาดาล เพื่อที่จะให้บ่อ น้ำไม่ลดระดับไปมากกว่านี้นะครับ นี่ครับยังเห็นเยอะนะครับ ปั๊บเลย พันหลังก็มานะ หลัง มาทำอะไรลูก กินอาหารปลาเลยลูก กินอาหารปลาเอาอาหารปลา นี่ครับปลาหลังอาหารปลา ปลาหลังก็จะเป็น องครักษ์เข้าฟาร์มนะครับ ข้อเสียของพานหลังก็ เป็นมิตรกับทุกคน นะครับไม่เห่า ข้อดีก็คือเป็นหมาพรานนะครับหมาล่า นะครับหมาพราน แต่ว่าข้อเสียก็คือว่าเป็นมิตรกับทุกคน <laughs> ไม่มีการเห่า นะครับ ปลายังบุบบับบุบบับเลย ไปหลัง ฮะหลัง นี่ครับพิกัดตอนเช้าๆนะครับ โคกหนองนานะครับตอนเช้าๆนี่ก็พอได้ครับไม่ร้อน แต่ตอนกลางวันนี่ไม่ได้เลยครับกลางวันนี่บ่ายสองบ่ายสามนี่42องศา ร้อนมาก นะครับแซนด์วิชปลา ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยคอกนะครับปกติต้องใส่ปุ๋ยคอก แล้วก็วาง ฟางทับ เป็นชั้นเป็นชั้นนะครับ เพื่อที่จะให้ หมักฟางแล้วก็กลายเป็น แพลงก์ต้น เพื่อที่จะให้ปลา ครับ นี่ครับไอ้หมึกก็ยังขึ้นให้เห็นนะครับหมึก ปลาจีนเมื่อวานนี้5ตัวนะครับก็ไข่ทุกตัวนะครับไข่เต็มท้อง ต้องเอาขึ้นบ้างนะครับถ้าไม่เอาขึ้นนี่เดี๋ยวจะแน่นบ่อเกินไป นะครับปลาไซส์แน่นบ่อเกินไป เอาหลัง หลังก็ กินอาหารปลาแล้วองครักษ์หลัง ไม่เอาลูก พอแล้ว พอแล้วหลังพอแล้ว ให้ปลา เราได้ไปกินข้าวที่บ้าน วันนี้ให้ปลาลูก ครับ ครับ บึกเทโพก็ยังขึ้นให้เห็น พอแล้วลูกพอแล้วหลังพอแล้ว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 หลัง พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว นะครับ พระอาทิตย์เช้าๆนี่เปี้ยงเลยครับไม่มีเมฆเลย ครับบรรยากาศตอนเช้า อากาศดีนะครับ เสียอย่างเดียวช่วงนี้ฝนไม่มาเลยครับ รอฝนฝนไม่มาเลย นี่ครับขึ้น ปั๊บปั๊บปั๊บให้เห็นเลยนะครับ หลังไม่เอาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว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  พอแล้วหลัง พอแล้วพอแล้ว ครับตัวใหญ่ยังไม่เยอะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณ FC แฟนคลับทุกท่านที่ติดตามชมช่องครูหมานฟาร์มนะครับผม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามชมคลิปดีๆของช่องครูหมานฟาร์ม นะครับผมเช้านี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ ขอให้ FC ทุกท่าน มีโชค ก้อนใหญ่นะครับวันนี้ สวัสดีครับ